โอ้ยพี่น้อง เป็นหมู่เป็นหมู่ เขียวปี้ ดอกถืกแดดกับถืกบ่แดด
บ่ถืกแดด
น้อง ดีดอกงาม พี่น้องอยากซิมบ่พี่น้อง หวาน
หวานเด้อพี่น้อง
อุ้ย อย่างงามพี่น้อง ดอกนี้ นี่ พี่น้องฟังเสียง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ FC ทุกๆท่านนะคะ
ครับผม มื้อนี้พ้อกันอยู่
ดอยสูงค่ะพี่น้อง
มาหาแต่ดอยสูงๆ แล้วพี่น้องมื้อนี้ แม่นค่ะ ครับผม มื้อนี้มาพ้อกันบรรยากาศช่วงเช้าๆ พี่น้อง
อยู่อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยาคือเก่าเด้อค่ะพี่น้อง
ครับผม เห็นตัวเลขอะหมานเอาเด้อพี่น้องเด้อ พุ้นน่ะ มื้อนี้หมานแฮงพี่น้อง มาทักทายกันความหมาน
หมานแล้วค่ะ
เป็นเห็ดก่อแดงเด้อพี่น้องเด้อ
ไปลุ้นไปชมกับสาวจันแรม ครับผม กับบ่าวต้นเด้อค่ะพี่น้อง
ชุดใหม่มาแล้ว แม่นค่ะ ครับพี่น้องผม
หมานหมานหมาน
เอ้ย พี่น้องมาเด้อ
เฮามื้อนั้นเฮาก็มาเลาะแล้วเนาะบ่าวต้นเนาะ ครับผม มื้อหนึ่งเนาะ นี่
พี่น้องนะ ก่อแดง ก่อแดง พี่น้อง
บ๊ายบายอีกแล้วค่ะ พี่บ่าวต้น
พูดไปพูดอีก เอา เอานี่ก่อน เอานี่ก่อน
ระวังไม้เด้อ
เดี๋ยวนะ
พุ่นเด้บ่าวต้น
เด้
ข้างล่างพุ่นเด้อ
เอ้ย เอานี่ก่อน
เอานี่ก่อน อึ๊บ ก่อแดงก่อหลวงเนาะพี่น้องเนาะ
เอาเนี่ยพุ่น
สมชื่อเพิ่นเนาะค่ะพี่น้อง
ครับผม
เอาแต่นี่
ทั้งแดงทั้งหลวง เปิดไปพี่น้องนะ
ไปข้างล่าง
ไปข้างล่างบ่ มา มา ไปทางนี้ ย่างบุเลยพี่น้อง
เพิ่นลากมาลงหอนมาป่าไผ่อยู่เด้อพี่น้อง ป๊าด อุ้ย ขาผูแมงเจาะเพิ่น
นี่อีกดอกหนึ่งตามนั้น
แดดอะ แดด เพราะว่ามาแต่เช้าเลย
แดดแต่เช้าพี่น้อง เออ เนี่ย
อุ้ย ขาสีชมพูอ่องตอง งามคัก
พี่น้อง หมู่แรก
แรกแหกหมานค่ะ
นั่นพี่น้องเบิ่ง
เฮ้ย
พุ่นพี่น้องข้างหลัง
พุ่นพุ่น
มื้อนี้มากับพี่หนุ่มอีสานบ้านเฮากับแม่น้องขวัญพี่น้อง
สวัสดีครับผม วันนี้ลุยกันสองช่อง
ครับผม หมาน
มาบ่บุนี่
หมานแล้วบ่พี่หนุ่มมื้อนี้
มาแล้ว มาแล้ว
ครับผม บ่าวต้นเอาเลยเด้นี่
โอ้
พี่น้อง
บ่าวต้นคืออ้อมกกไม้อยู่
โอ้ย เพิ่นออกคักออกนี่
บ่าวต้น พี่ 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 พี่
เอ๊ะ โอ้ย แดงจึ้งๆ พี่น้อง โอ้ย
โอ้โห ปานลูกบอล
พี่น้องอยากซิมบ่พี่น้อง หวานหวาน
หวานเด้อพี่น้อง แซ่บ มาดูนี่ ดูนี่
ไหนล่ะ โอ้ย พี่น้อง แล่นแล้ว แล่นแล้ว ตาจะแล้ว แล่นแล้ว พี่น้องเบิ่ง เอาพี่ก่อน ตาแล้ว ใส่ก่อน นี่ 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 นี่
นี่ไปให้แน่ เหยียบ นี่ นี่
เออ ก่อน นี่พี่น้อง อุ้ย สาวจันแรมผ่อนใส่แล้วพี่น้อง
งาม
เป็นหมู่ เป็นหมู่
ระวังเด้อหนูมา
เออ เห็นอยู่ ดอกนั้นได้บ่น้อ ได้บ่สาวจันแรม
ได้อยู่จ้า ใส่หนึ่งเด้อ พี่น้อง
ใส่แซ่บ เดี๋ยวนะ
พี่
นี่ นี่ เอาแล้ว ดอกนั่นเป็นอีก บัง บัง บังแดดนี่พี่น้อง
พี่น้อง บอกให้พี่ถือแง้มเจาะ
อยู่มัน โอ้โห ดอกนี่แหม
ใส่หนึ่งอีกแล้วค่ะพี่น้อง
กอดคู่
งามแต่พี่น้อง นี่เขาไข่หน้าเขียวปื้อ
ๆ เขียวปี้ นี่
สะออนหลาย พี่น้อง ตะปูตะปีอยู่ ปื้องามคัก ปุ่นน่ะ พี่ <laughs> เลี้ยงเลยเด้อบ่าวต้น อู้ ขาเพิ่นฟูละ อันหนึ่ง เอ้ย บ่เอา
หนึ่งหวานหวาน โอ้โห คนอากลากอยู่ สาวแหลมเคลียร์ไว้เด้อเนาะ
อุ้ย พี่
นะ นี่แกใบไม้นี่
นี่ พี่ อ๋อ งามเนาะ มึงเนี่ย หมื่นเด้
ฝนตกใส่
หมื่น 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 อยู่นี่
งามมาก
พุ่นน่ะ บ่าวต้น เอาไปนะ นี่ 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 นี่
นี่อีก มันนั่นนี่นี่แท้
สิจกตากันซะเนาะ
มันนั่นนี่นี่อยู่พี่น้อง
พี่
นี่ดอกนี่
ใส่เอาบ่เห็นเนาะ
เอาเงี้ยสิเอาแต่หลายดอกเลยพี่น้อง
วานไหลอันแมงอันตัว
ครับผม
ขา พี่เอาต้น
นี่ก็สิหลายแผลโอ้ยนี่สั้นนี้หน่อย อากลากกูนะ
ว้างาม
เอาไหมเอาไหม
คุณเนี่ย เอาแบบนี้หน่อยนี่ละเฮา เมียงกระเจาะขาเจาะอันนี้เพิ่น
เปิดอู้ลาก
โอ้เต็มมือ
ไปเบิ่งสั้นมันพี่น้อง โอ้ยนี่ มาเปิดสาวแหลม ไม่ต้องเปิดดอกบ้าต้นเปิดเอง พี่น้องเลี้ยงใส่ไร
อันนี้บ่เอา เผาแล้วค่ะพี่น้อง โงกเหลืองค่ะพี่น้อง อุ้ยดอกนี่คืองามแท้ ขาวจั๊วะนี่
ล้างง่ายพี่น้อง
คืองามแท้พี่น้อง อุ้ยขาสิโอ้ย ไม่เห็นละมาพี่มาพี่
สาวที่เริ่มหักเร็วครับ
นี่ ขายาวเด้
อุ้ย จูมอีกแล้วโอ้ยน่าจีหน่อยเห็นพี่น้องเบา
มาจ้ะ มันแบบเห็นนี่พี่น้อง
เอาพี่เอาพี่
เห็ดละโงกขาว เรียงกัน สี่ดอกเลยค่ะพี่น้อง
จูมกำลังแกงเด้อพี่น้องเด้อพี่นะ
แต่ว่า สองจุ่มนี่บ่
บ่ปานใดบ่
ผสม
เนียงบ่จอพี่น้อง แกงแซ่บคือเก่าผัดกะแซ่บเด้อพี่น้อง
แกงเสียคือเก่าเนี่ย
ฝนตกลิ้นไข่ มาแล้วฝนพี่น้อง
แม่ จูบนี่แม่ อุ้ยดอกงามงาม นี่ดอกเดียว เห็ดระโงกเหลือง โอ้เบิ่งไข่เพิ่น
ไข่ก็น้อยดอกก็น้อย
ดอกก็น้อยไข่ก็น้อยเด้อพี่น้อง นี่ ขาวหนึ่งจุ่ม สวยมาก เห็ดเขาไข่ยังมาเกิดอยู่กลางเดิน
คุณ ป้าน่ะ คุณไหนพี่น้องเห็นบ่โอ้ย
เห็ดเขาไข่ป้าด เห็ดเขาบ่แม่นเห็ดไข่โพดนี่ เห็ดไข่กลางถนน ขายาวเนาะ
ดินอุดมสมบูรณ์มากไปเอาเนี่ยเอานี่ก้อนจังเอาไปเอาพุ่น อุ้ยพี่น้องนี่ เสียบไม้กี้ กินเล่นกระแซบเลยพี่น้อง
ใช่น้ำปลาบ่
ครับผม นี่งามมากดอกนี่
อุ้ยขา ยาวมาก
อุ้ย ไปอีก ที่ นี่ดอกนี่พี่น้องดอกงาม
พี่น้องเห็ดถ่าน
เป็นหมู่
เป็นหมู่เลย
อุ้ย
นี่นะ หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ หนึ่งเด้อจ้า แซ่บนะบ่าวต้น
โอ้โห พี่น้องตัวนี้เห็นไหม
เอาไปก่อนเอาไปก่อน อันนั้นบ่ได้ดอกมันบานเท่าแล้ว
นี่โอ้นี่นี่ว่าจีเฮ็ดแดง
พ่นพ่นพ่น พี่ เอาไม่หอดเนี่ย
น้อยอยู่น้องไปตายแล้ว
นี่ยังไงตัวเอ้าบ่แม่น
โอ้แม่น อันนี้บ่ได้ ไอ้ว่าโอ้ได้พี่น้อง เห็น ขาเบาๆสิพี่น้องหวานหวานเลย
โอ้พี่น้องว่างี้
สองดอกเฮ้ย
แดงจึงคืนเลย
งามมากคุณพี่น้อง โอ้ย นี่อีกหนึ่งดอก คู่กันอย่างงามพี่น้อง
งามค่ะ
ใส่หนึ่งใส่แกงพี่น้อง แล้ว
อุ้ยไม่หยังละบ่าวตุนลมอะไรอาลาดที่พี่น้องเอ้ย
ฝนถือเหลือพี่น้อง
เห็ดเผิ่ง
พึ่งฝ้าย
เผิ่งฝ่ายเด้อค่ะพี่น้อง
โอ้ยพี่น้อง
ขาแม่
รสชาติหวานนะพี่น้องเด้อ
เมียนค่ะ
แกงไม่ขมเด้อพี่น้อง
ดอกนั่นได้บ่ล่ะบ่าวต้นน่ะ
เดี๋ยวเขาก่ายมานี่บอกเบิ้งกันนะสาวจนแล้ว
โอ
โอ้้ยแมงจอ
ย เห็ดกดเอง
สองดอกพี่น้อง มานี่อีกหนึ่ง
อู้คอเพิ่นก็เป็นจังซี่
เป็นยังไงสาวนี่
ดอกเพิ่นก็ยังแมงจ่อหมองอ่อนคอเพิ่นนี่นะพี่น้องไม่ได้สิหักออกหรือแม่นอีหลีนี่
บ่แม่นแมงเจาะอันนั้นบาดเป็นใบไม้เอ้ย
หญ้าหัดเพิ่น
หญ้าฮัดบ่แม่นใบไม้
นี่พี่น้องดอกยังอยู่ข้างหลัง
โอ้ดอกงาม โอ้ยอย่างงามพี่น้องนี่ดอกนี่
ปาดอีกนะ
นี่ ให้พี่น้องฟังเสียง นี่ พี่น้อง อีกหนึ่งดอกงามๆอุ้ยพุ่นนะ กำลังเห็น สองดอกพี่น้องสองจี ยำกำลังกรอบๆ
เห็ดละโงกส้ม
นี่แดงดง มีแดงมีดงพี่น้อง ขาเพิ่นนี่บางๆเด้อพี่น้องขา
แม่น
เห็ดละโงกชนิดนี้พี่น้อง บีบนี่แตกเปาะ
สามดอก
ครับ
พี่
เดี๋ยวอีก
ละโงก
โอ้ย เปิด เปิดไปกระแดม
เนี่ย
ดอกเดียวคูรูเลยอยู่เนาะ
ละโงกขาว
นี่ คือเที่ยละดอกพี่น้อง ดอกงามๆเด้อพี่น้องเด้อพุ่นน่ะ เบิ่งนี่พี่น้อง ดอกถืกแดดกับถืกบ่แดด
ถืกบ่แดด <laughs> บ่ถืกแดด
<laughs> น้องเพิ่นลีดอกงามงาม งามคักเนาะ เท่านี้แล้ว
สองดอก งามคัก
พอดีคำพี่น้อง สองจุ่มพอดีคำ
แม่นค่ะ นี่งามคัก ปล่อยแล้วพี่น้อง เห็ดละโงกเหลือง สี่ดอก
สี่เณร
ดอกบ่ค่อยใหญ่เนาะ เห็ดละโงกเหลือง
แม่นพี่น้อง ดอกเทื่อละคำพี่น้อง สี่ดอกก็สี่คำพี่น้อง
แม่น
ซดน้ำได้หลายก็สิอิ่มอยู่ดอก
ปั่นเขาคำใหญ่ๆ เลย
โอ้ย
เนี่ย มันก็น่ารักเลยพี่น้อง
นี่ สะอาดมาก
สะอาดดี
ล้างง่ายเด้อพี่น้อง
ขาเป็นวิธี
ขาต่ำ เฮ็ดตีนต่ำพี่น้อง มีจีหน่อยพร้อม แดงตีนต่ำบ่ใช่ไปแล้ว แต่ขาต่ำๆเนาะ นี่ล่ะบ่มีใบไม้พี่น้อง เพิ่นก็สิขาต่ำๆจังซี่พี่น้อง เพิ่นออกมาหลายเดี๋ยวคนสิเห็น อุ้ย ดอกเขียวพี่น้อง ว้า
ว้าความ อุ้ย ดอกนึงบ่
นั่น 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 เร็วๆ
นี่ นี่
อิหยังล่ะ
จีเพิ่น
เอา เร็วๆ เร็วๆ เออ บังให้แน่ พี่น้องมา อู้ย ได้บ่
ดอกนี้บ่ได้
โอ้ย กระจายเชื้อ นี่ เอาดอกจูมพี่น้อง เอาดอกนี่งาม
อุ้ย ขาใหญ่คักเนาะ
<laughs> เฮ้ย จีเพิ่นทายกันนั้น โอ้ย จีน้อย นะพี่น้อง นี่ทางออกพี่น้อง นี่ทางออก กำลังออกจากป่าเนาะพี่หนุ่มเนาะ
แม่นครับผม ทางลงดอยครับผมมื้อนี้ก็หมานทุกคนล่ะพี่น้อง
ครับผม ไหนหมานคักบ่พี่น้องมื้อนี้ อุ้ย มาหมานคักแก เห็นไหม กระต่ายใหญ่ๆพี่น้อง ของพี่หนุ่ม
ของดำของแดงพี่น้อง ส่วนสุแนวครับผม
พ่อดำพ่อแดง
มีสุแนว
ครับผม
แม่น
นี่เบิ่งของต้นตะลุยกับสาวจันแรมพี่น้อง
อันนี้ก็มีสุแนวค่ะพี่น้อง
หมานแดงหมานเหลืองพี่น้อง หมานเขียวครับ มื้อนี้ก็มันกันทุกคน
แม่น
ครับผม โอ้ย เป็นจังไดพี่หนุ่ม เมื่อยคักบ่มื้อนี้เฮา อากาศเอาเห็ดบ่พี่หนุ่ม
แม่นครับ เอาเห็ดแท้แน่นอน ครับผม พี่น้องครับผม
เตรียมตัวเลย
ที่หมานอีกอยู่ครับผม
ครับผม เตรียมตัวเป่านกหวีดเลยพี่น้องมื้ออื่น
กับตาเศร้า
ครับผม แน่นอนแท้
ดมยาก่อน
ครับผม เอาจังไดต้นตะลุยแอนสาวจันแรมกับพี่หนุ่มอีสานบ้านเฮากับแม่น้องขวัญคงจะลาไปก่อนนะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อ คลิปนี้ลาก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ล่ำลากันแล้วเด้อพี่น้องครับผม พ้อกันคลิปหน้า